ครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วโลกคือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้ตอบคอมเมนต์มีพี่น้องถามเข้ามานะครับว่า ผมเปลี่ยนชุดคลัตช์ก้อนนะครับผมเปลี่ยนชุดคลัตช์ก้อนพอผมทำการเปลี่ยนแล้วนะครับมันมีอาการลื่นสะดุดกระตุกนะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็รู้ว่ามันเป็นที่ JD คลัตช์แต่ผมไม่มีงบประมาณที่จะไปทำการเปลี่ยน JD คลัตช์นะครับผมมีงบจำกัด ที่มีวิธีการ แก้ไขให้มันดีขึ้นไหมนะครับ มีพี่น้องถามเข้ามาดังนั้นผมก็จะทำการตอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่างที่มีพี่น้อง FC ถามเข้ามานั่นแหละเด้อนะครับพี่น้อง FC เพิ่นถามว่า มีเงินเปลี่ยนแค่ คลัตช์ก้อนแต่ว่าบ่มีเงินเปลี่ยน JD คลัตช์เปลี่ยนไปแล้วรถมีอาการ สั่นกระตุกนะครับมันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ว่ารถยังมีอาการสั่นสะดุดกระตุกอยู่นะครับออกตัวกระเด้งกระเด้าอยู่นะครับพี่น้อง FC นะอันนี้เราก็เข้าใจอยู่นะครับเพราะว่าเนื่องจากยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้ ถึงแม้ว่าอะไรนะปัจจุบันนี้ราคามันจะถูกแต่เกรดมันก็ต่ำลงต่ำลงนะครับทุกท่านบางท่านก็อยากจะใช้เกรดดีๆแต่งบประมาณก็ไม่ถึงนะครับก็อย่างเช่นตรงนี้ท่านจะเห็นได้ว่า ผ้าคลัตช์หมดเกลี้ยงเลยเหลือเฉพาะตัวเหล็กนะครับทีนี้พอมันเหลือเฉพาะตัวเหล็กนะครับเอาเหล็กถูเหล็กถูไปถูมารู้ไหมว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นคืออะไรนะครับ เขาเรียกว่าชามมันบางนะครับเมื่อ ผ้าคลัตช์ถูกันกับชามคลัตช์นะครับพอมันบางทีนี้เกิดอะไรขึ้นล่ะ ชามแตกนะครับชามแตกนะครับไม่ว่าจะเป็นชามคลัตช์ออโต้ของรถเกียร์ออโต้นะครับหรือว่าJD คลัตช์ของรถเกียร์ธรรมดาก็แตกมาแล้วนะครับพี่น้อง FC จากการที่มันบางพอมันบางแล้วแรงเหวี่ยง จากคลัตช์ก้อนนะครับมันเหวี่ยงดันแล้วมันก็ กระจายออกเลยนะครับพี่น้อง FC ถ้าโดนคนก็เจ็บแต่ถ้า ดวงดีหน่อยมันแตกอยู่ภายในเครื่องมันก็ไม่เป็นไรมากนะครับแต่ว่ามันก็จะวิ่งไปทำให้ชิ้นส่วนอื่นเสียหายนะครับทุกท่านนะก็เข้าใจอยู่นะครับตามงบประมาณนะครับทีนี้ การที่เรานะครับใช้รถไปนานๆนะครับแล้วผ้าคลัตช์มันสึกนะครับผ้าคลัตช์มันไม่ใช่ผ้าคลัตช์มันสึกอย่างเดียวนะครับ JD คลัตช์สึกด้วยเมื่อ JD คลัตช์สึกนะครับเห็นไหมช่องว่างที่เกิดขึ้นมันจะเยอะนะครับเห็นไหมยิ่งช่องว่างเยอะมันก็ยิ่งกินกำลังเครื่องนะครับแต่ทีนี้นอกจากเรื่องของมันกินกำลังเครื่องนะครับก็คือต้องใช้รอบเครื่องที่สูงแล้วยังไม่พอนะครับผ้าคลัตช์เห็นไหมมันชิดข้างหนึ่งห่างข้างหนึ่งนะครับมันจะจับไม่เต็มหน้า นะครับพอมันจับไม่เต็มหน้ามันจับอยู่ครึ่งเดียว นะครับก็เกิดอาการคลัตช์ลื่นคลัตช์สั่นนั่นเองนะครับพี่น้อง FC นะอันนี้ก็คือเรื่องของผ้าคลัตช์ชามคลัตช์สึกมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นนะครับเกิดช่องว่างขึ้นเยอะนะครับยิ่ง JD คลัตช์สึกมากเท่าไหร่นะครับต่อให้เราเปลี่ยนผ้าคลัตช์มันก็ยังคงมีช่องว่างนะครับมันก็กินรอบเครื่องกินน้ำมันอยู่ดีนะครับ เอาละทีนี้ในเมื่อ เรานะครับได้ทำการเปลี่ยนผ้าคลัตช์ใหม่นะครับได้ทำการเปลี่ยนผ้าคลัตช์ใหม่แต่ชามคลัตช์เราไม่มีงบประมาณที่จะทำการเปลี่ยนถ่ายนะครับเราจะทำยังไงดีนะครับผมก็มี2ส่วนนะครับที่จะแนะนำพี่น้อง FC ส่วนแรกก็คือพูดถึงเรื่องของการส่งโรงกลึงการส่งโรงกลึงถ้าใครรู้จักช่างกลึงนะครับหรือมีโรงกลึงเป็นของตัวเองนะครับก็นี่เลยกลึงออกให้เรียบนะครับการกลึงออกให้เรียบหน้าสัมผัสมันสัมผัสได้เต็มหน้าแต่ว่ามันก็ยัง หมายความว่าผ้าคลัตช์เนี่ยมันสัมผัสได้เต็มเนี่ยจากหัวยันท้ายเนี่ย นะครับแต่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ที่ผมชี้อยู่ตอนนี้มันจะจับไม่เต็มหน้าเหมือนเดิมมันก็ยังคงมีอาการคลัตช์ลื่นแต่ว่ามันก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับพี่น้อง FC นะ เอาละทีนี้นะครับประเด็นที่2นะครับที่เราสามารถจะทำได้ ประเด็นที่2ที่เราจะสามารถทำได้ นะครับก็คือ ให้โรงกลึงถ้าเรามีพรรคพวกมีเพื่อนมีฝูง เขาจะ โค้งเหล็กเส้นธรรมดานี่แหละนะครับโค้งเหล็กเส้นธรรมดาสวมเข้าแล้วก็ทำการเชื่อมติดนะครับพี่น้อง FC นะอันนี้จะเป็นการดีเลยนะครับพี่น้อง FC ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับถ้าทำได้แบบนี้แต่เรื่องของงบประมาณนั่นแหละมันก็ขึ้นอยู่กับงบว่าจะใช้งบกี่บาทถ้าเปรียบเทียบกันกับ รองบหน่อยซื้อ JD ทั้งชุดเลยนะครับก็พิจารณาเอาตามความเหมาะสมนะครับพี่น้องนะทีนี้เรามาพูดถึงนะครับวิชามารของเรากันบ้าง วิชามารของเรานะครับวิชานอกตำรานะครับก็ ถามว่าแนะนำไหมก็ไม่อยากจะแนะนำหรอกนะครับแต่ว่าในเมื่อความจำเป็นนะครับ ที่จะต้องทำนะครับก็คือให้เราสังเกตร่องตรงนี้ ร่องตรงนี้ มันร่องเล็กร่องใหญ่สันนูนเนี่ยไอ้ที่สันที่นูนขึ้นมาเนี่ยนะครับไอ้เป็นเส้นนูนๆขึ้นมาเนี่ย มันเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่นะครับพอเรารู้ขนาดเส้นแล้วนะครับให้เรามาดูตรงนี้ เราจะสังเกตได้ว่าผ้าคลัตช์มันจะเป็นร่องอยู่เห็นไหม ร่องนูนนะครับร่องนูนที่ JD คลัตช์มันก็จะมาเข้า ร่องตรงนี้ที่ผ้าคลัตช์แต่ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าผ้าคลัตช์ใหม่ ผ้าคลัตช์ใหม่ร่องมันเล็กร่องมันแคบ ร่องมันเล็กร่องมันแคบนะเห็นไหม เวลาที่คลัตช์มันกางออก ไอ้สันนูนๆเนี่ยสันนูนๆตรงนี้มันก็มาติดอยู่ในร่องตรงนี้นะครับทำให้ผ้าคลัตช์ด้านข้างเนี่ยไม่สัมผัสกันกับชามคลัตช์ ดังนั้นวิธีการแก้ไขแก้ยังไงวิธีเดิม เซาะร่องที่ละพี่น้องใบเลื่อยเซาะให้มันใหญ่ขึ้นตี ง่ายๆนะครับสูตรแรกเซาะร่อง นะครับพี่น้องนะทีนี้สูตรที่สองเฮ็ดจังใดล่ะสูตรที่สองสูตรแรกเซาะร่องสูตรที่สองเฮ็ดจังใด เห็นบ่เนี่ย สันมันนูนขึ้นมามันเกิดปัญหาเรื่องของสันนูนเนี่ยมันค้ำยันกันกับผ้าคลัตช์ทำให้หน้าของผ้าคลัตช์ไม่สัมผัสกันกับพื้นล่างเฮ็ดจังใดดีพี่น้อง FC เห็นอมยิ้มบ่เนี่ยเขาเอิ้นอมยิ้มบ่เนี่ย เกียร์ออกที่ละครับพี่น้อง FC เกียร์ออกนะครับเกียร์ออกเท่าที่เราจะทำได้นั่นเองนะครับเฮ็ดเองได้แต่ว่าถามว่ามันจะหายสั่นบ่ไม่หายแต่ว่ามันก็ยังดีขึ้น นะครับมันก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับพี่น้อง FC นะอันนี้ก็ให้เราเอาไปเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาก็แล้วกันนะครับก็แล้วแต่นะครับใครจะเอาสูตรไหนก็ไม่ได้ว่า รวมไปจนถึงรถ automatic คือการรถ automatic นะครับถ้ามันเงาแบบนี้ถือว่าลื่นนะครับพี่น้อง FC ไม่ว่าจะเป็นจานดิสเบรกเด้อสังเกตบ่จานดิสเบรกไหมแค่มันเรียบ แค่มันเรียบมันไม่ได้เงาจานดิสเบรกของใหม่ นะครับแกนโช้คใหม่ เรียบไม่ได้เงาแบบเป็นกระจกนะ ให้สังเกตเบิ้งนะครับจานเบรกดำเหมือนกันชามคลัตช์เหมือนกันมันเรียบแต่มันไม่ได้เงานะครับพี่น้อง FC ถ้ามันเงาอันนั้นก็คือมันลื่นมันผิดปกติแล้วนะครับพี่น้อง FC นะ ถ้าเป็นผ้าคลัตช์ของรถออโต้นะครับถ้าถอดออกมาแล้วผ้าคลัตช์มันเงาหรือว่าผ้าเบรกดำเนี่ยถอดออกมาแล้วมันเงากระดาษทรายถูโลดครับพี่น้อง FC ขัดหน้าเงาเงามันออกก็คือหน้าตรงนั้นมันด้านมันลื่น นะครับพี่น้อง FC นั่นก็คือวิธีการปรับแต่งของเราในสไตล์บ้านๆนั่นเองเอาละนะครับในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ